สวัสดีครับ พบกับการทดสอบเอาสเปคคอมห้องนอนมาใส่เจ้า Aorus 2080 Super VRAM 8 GB ตัวนี้นะครับผม ไฟ RGB เท่ๆแบบนี้ลืมไม่ลงจริงๆนะครับ สเปคห้องนอนที่ผมใช้ CPU R9 5900X RAM 32 GB บัส 3200 Mainboard B450M Steel Legend นะครับ หน้าจอ Full HD 24 นิ้ว 165 Hz Ghost of Tsushima จะเป็นอย่างไร บ้า กราฟิกกันเลยนะครับ Full HD ครับ VSync ปิดครับ AMD เหรอ เอา DLSS นะครับ 165 Hz ครับ NVIDIA Reflex เปิด Boost อ้าวมันมีแต่ AMD อะแต่ Frame Gen โอเค ปิด ปรับใช้ นะครับ <laughs> โอเค เอาสเกล NVIDIA โอเค กราฟิกครับ สูง โอ้ มันสุดแล้วนี่ว่า สูงสุดเซฟเดิมนะครับ ปึ๊ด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  XEGTAO นะครับสุดหมดแล้ว Full HD จะเป็นอย่างไร 2080 Super เชิญครับ Ghost of Tsushima โอ้ ลื่นนะ เป็น 50 เฟรมที่มันทำไมดูลื่นๆนะครับ ถ้าปิดเฟรมปิด MSI Afterburner ผมจะไม่รู้เลยว่ามันน่าจะเกิน 60 เฟรม ด้วยสายตาผมเนี่ย ผมคิดว่ามัน 60 เฟรม up เนี่ย มันลื่นมากเลยเห็นปะแต่ว่า frame rate ข้างจอไม่ได้โกหกครับ 51 เฟรม จัดว่าเป็นเขาเรียกว่า ความลื่นไหลที่ดีมากๆสำหรับจอ 24 นิ้วก็คือลื่นปรื๊ดนะครับ ทุกคนกำลังเศร้าครับ กษัตริย์เสียชีวิตจากการสงคราม เราเป็นเนอะไรนะ ไม่ใช่เณรน้อย เราเป็นชายน้อย แล้วก็ซากุระกำลังร่วงโรยไปตามกาลเวลา ทุกคนเศร้ากันทั่ว ชาวบ้านต่างมาแสดงความโศกเศร้าอาลัยเหล่าขุนนางและซามูไรต่างๆ มาทำความเคารพนะครับ เป็นกษัตริย์องค์ใหม่แห่งราชวงศ์นะครับผม ตามนี้เนี่ย Ghost of Tsushima ครับเพื่อน เป็นยังไงกันบ้าง เอาเดินออกไม่ได้ตอนนี้ frame rate ก็จะมี 47 สวิงถึง 50 กว่านะครับ แต่ผมแบบถ้าปิด MSI อย่างที่ผมบอก มันรู้สึกแบบมันเกินอะมันลื่นมากเลยนะครับ ปรับสุดได้ทุกอย่างครับ สบายครับ 2080 Super ในยุคนี้ 2025 กับ Ghost of Tsushima ปรับสุดได้สบายลื่นไหลเลยนะ สวยงามแล้วก็เป็นเกมที่ภาพสวยมากครับผมเกมหนึ่งเลยนะครับ ที่ยัง test กันอยู่ทุกวันนี้ เป็นไง สุดๆนะ เจอกันเกมหน้าครับผม